เอ้ยอันนี้ผมอยากถามเฉยๆถ้าเขาไม่ออกทำไง
เราก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย
ให้ให้จอนแทน
เออผมเองก็ได้พี่เอาจริงอะ
ว่าไงว่าไง
แต่เชื่อเหอะเขาออกแน่นะเพราะคนเยอะ
แล้วนี่คนเขาอย่างน้อยเลยเฮ้ย อ่า จับรถก็ได้นะ เติมน้ำมัน
เคลียร์เคลียร์เองเลยเคลียร์เองเลย อยู่อยู่ที่แล้วอยู่ที่ ไม่ต้องแล้วเคลียร์เลย เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าไม่งั้นไม่ใส่ชุดก็ไม่เล่นไม่ใช่เหรอ โอ้ยจัดการเลยจัดการเลย
เอาแล้วจัดกันเลยเอาแล้ว
กาด
ใครใครอะพี่
น่าจะเป็นไอทางเรียวไทม์
ว้าย
ในงานร้านทำไมงานร้านไม่ใส่ชุดเหรอ
ไม่ใส่ชุดไม่ใส่ชุดก็จัดการเลย
ชุดก็โดนแค่นั้นแหละ
งานร้านไม่ใส่ชุดแล้วก็เลียบอกว่าไม่ได้งัดแต่คนไปเจอของงานร้าน
ว้าย
เอ้ยอันนี้ผมเวลาไฟเราเราไปกองฝั่งได้ไหมพี่เมื่อวานมันกระดานอ่ะมันมองมองยากมากเลยอ่ะ
เขามีมากี่คนวะไอ้แซมไปเอากับพี่ดิ
ไม่รู้อะพี่ไม่รู้
อีเหี้ยหลอนนะ
เฮ้ยพี่พี่ครับพี่พี่เดี๋ยวจะลงไปรับแต่นับตรงกระจกอะพี่ถ้าสมมติผมโดนพี่ก็ เดี๋ยวฝากฝากด้วยนะพี่
ฟังฟังด้วยนะ
ฝากปะ
โดนไปก็คนเดียวไม่อุ้มหายหรอก
เออเดี๋ยวฝากด้วยพี่แล้วฝากด้วยฝากด้วย
นี่คือทำอะไร
ำ
จังหวะสลบเหรอ แล้วให้หมอไปรับในบ้านเหรอ
ไม่ตอนนี้คือระเบิดถ้ามีระเบิดจบเลยเนี่ย
ใช่
ยัดเข้าบ้านเลยใช่ไหมคะ
ปาไปบ้านแม่งเลย
เนี่ยรถน้ำพ่นรถน้ำก่อนป้าพี่เอาป่ะ
โดนเลยนะน้องโดนกดสภาแน่นอน
ไอ้ไม่โดนเพื่อนเราเราเรามีนี่อยู่เรามีสิทธิ์เพิกเฉยอยู่กูอ่านกดเจอ
แต่ก็มีปัดตกเหรอ
เฉยด้วยเฮีย
ชอบจังสิทธิ์เพิกเฉย
ว่าว่าว่าเราผิดเรื่องกฎสภา มันมีเก้าอี้ติดเก้าอี้เพื่อน
แล้วบิลลี่อะ
ทำเฮียได้ครั้งหนึ่งอะ
รัฐสภาแล้วกัน
อย่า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 
ออกมาบีจีออกมา
ใครมีใครมีฮุกเอาจุดหน้าบ้านมันดิ เปิดระเบิด
เออใครพี่พูดไม่จุด
เอาเฮ้ยแล้วมันเป็นตัวไหนกันแล้ว
ขึ้นชั้นสองพี่เมื่อกี้เห็นอยู่
เป็นน้องสองหมายว่าไม่ให้นับคนเหรอ
น่าจะมันขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยห้องตู้อะ นู่นน่ะอยู่ตรงขวาพี่ตู้
ขวามือครับ ฝั่งฝั่งเตียงนอนฮะ
อยู่ตู้
อยู่ในตู้เยอะอยู่
ในตู้
ฮัลโหลพี่เขาเซ็ตของแล้วนะเขาเซ็ตของรอหลังแล้วเขาเซ็ตของเขาเซ็ตของรอแล้ว
ขึ้นมาสิ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ตักให้เลยครับ
ตรงรถไม่ไปบ่อยไม่เก็บ
แอร์มันเย็น
บอลเล่นลงมาเล่นนะ
มันก็ปิดแอร์
ฝนตกแอร์เย็นเหรอ
ได้ครับ
ผมเล่นขวานนะ
ดุกดุยดุกดุย
ผมเป็นขวานนะพี่ถ้าใครจะให้ซ้ำ
ลงมาเฉย
ไอ้ฟังกูนะเมื่อวานอ่ะแม่เหมือนเมื่อวานนะที่แบบว่าขึ้นไปเล่นตรงตรงบันไดบ้านเล่นถ้าเล่นเล่นหน้าบ้านเลยนะ
ตรงพื้นราบอะพื้นราบ
ไม่ต้องขึ้นไป
มันอุ้มขึ้นไปบังเมื่อวาน
ไม่มันมีเพื่อนเราที่ตามไปเอาเพื่อนเลยเมื่อวาน
ขึ้นไปเล่นด้วย
ไอตัวปั๊มน้ำมันระวัง
โอ้ยเปรมด่ายับเลย
จี พี เอส ก็โฟกัสด้วยนะเว้ยกดเปิดพยายามเปิดแบบบ่อยเลยนะ นี่มีแจ้งเตือนอ่ะ
มันจะเอาโทนี่บอกมันจะเอา
แต่รถแล้ว
สตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถเต็มพร้อม
ขอตายเลยครับ
เดี๋ยวไปขับไปเนาะ เออจะไม่อื่นเหรอ แมวอยู่ปะเนี่ย
แล้วก็เมื่อวานอ่ะเพื่อนลงไปเล่นแล้วว่าพวกมึงลงรถช้ามาก
เมื่อวานลงรถโคตรช้าเลย
ไม่ต้องเล่นปืนกันเยอะนะเว้ย
ผมก็ช้าเหมือนกัน
เราต้องการ damage ให้คนเราไม่ได้เยอะ
เล่นเล่นไปทางเดียวนะพี่เล่นหน้ากระดานเมื่อวานมันดูยาก มีของมีมี สอง
เราเล่นก็ได้ไม่ต้องบัมใช่
ไอ้เผื่อแบบว่าต้องซ่อม หนึ่งห้าสอง
โดดลงเข้าบ้านเหรอ
สู้สู้นะ
รถนา รถนา ดูเขาสนุกกับการขับรถถังนะ
คิวเลอร์คอยไอ้ตรงที่ทุนี่เอกจายกันแล้วใช่ป่าวะ
อยู่ให้ผมสองเหรียญบิลลี่เหรียญหนึ่ง แต่ของโทนี่ผมไม่รู้อยู่ที่ใครนะ
ก็ต้องลองขับไปถามดิ
นี่ คิวเลอร์คอยโทนี่อยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่ที่ไอ อยู่ที่ซีโร่อันหนึ่งแล้วอยู่ที่ผมสองอัน
โอเค ซีโร่อันหนึ่งแล้วก็ที่โทนี่สองอัน
เขายิงให้
มันเจอ sniper มันเจอ sniper ไปดิ
ไอ้ก้อนมีกี่เหรียญก้อนมีกี่เหรียญมี
กูถืออยู่สองเหรียญใช่
ผมเล่นปืนนะพี่ ช่วยหน่อยผมช่วยหน่อยผม
เออที่นี่ที่นี่
ตรงนี้ปืนหนึ่งยิงถึงครับ
เฮ้ยพี่
ถ้ามีระเบิดจะจบแล้วน่ะ
เอ้ายี่พี่ตามหาพี่
อยู่ไหนอะมันไม่ได้ขึ้นรถด้วยเหรอ
ครับ
แซมแคสเปล่า
เขาดันแบบดันสุดเลยลูกี้เขาเขาเล่นแบบสุด
ขอบคุณยี่สิบดวงครับกิฟต์ขอบคุณครับขอบคุณโสรสยาครับยี่สิบดวงขอบคุณครับ
อย่าไปยิงเลยอย่าไปยืนยิงมันเปลืองของไอ้เหี้ย
รอมันออกมาได้
ถ้ามีระเบิดจะจบไปแล้วน่ะ มันออกมาเห็นปะไม่ต้องเข้าไปนะไม่ต้องเข้าไปนะให้มันออกมา
สู้สู้ครับ
ล่วง
ล่วง
เอาสองตัวนี้ก่อนได้ป่ะเอาแค่สองตัวนี้ก่อนได้
ได้เดี๋ยวผมตามให้
เฮ้ยบนรถไฟ
ยิงก่อนไว้เจมส์สวย
ตามตามตามลงลง
ลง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 
ลองลองเล่นเอ้ยแมว
ไปแล้วก็ไว้ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไว้
ปืนข้างบนล้มสองปืนข้างบนล้มสอง
ข้างบนด้วยมีคนหลังคาบ้านด้วย
เฮ้ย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 อย่าบ้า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 ไอ้นี่เออนะครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูเพื่อนนะ
เล่นไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
ลงไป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 
เอาปืนบนให้อยู่เอาปืนบนให้อยู่
ไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องงง ไม่ต่างกันน้อง
ปืนบนล้มปืนบนล้มล้มหมด
ไม่เป็นไรค่ะ
ข้างบนล้ม
เล่นไปเลย เล่นไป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 ผมไม่อยู่เล่นไปยิงไปเล่นไป
ตัวถือตัว
ล้มละล้มละ
พี่ช่วย
ล้มหมด
ให้เล่น เล่นเพื่อนอุ้มมันออกมาอุ้มมันออกมาอุ้มมันออกมาอย่าเล่นนะบ้าน
ปืนหมดล้มปืนหมดล้ม
เล่นโซนหน้าบ้านเยอะ
ปืนหมดล้มสอง
ล้ม
ยิงลงรถหน่อยเออสวยไอ้ไปล้มหนึ่งตัวล้มอ่ะ
กลัวไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย
ใช่ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตาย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 
ล้มสองล้มสอง ข้างบนปล่อยมันไปมันไม่ลง
ใครเล่นเฮ้ย
มันก็หายแค่นั้นแหละ
ลงมาไม่ได้เล่นไปเล่นไป
อยู่ข้างบนก็โง่อยู่ดี นะ
ตีหัวเลยตีหัวเลยตีหัว
หลบเลยหลบเลยหลบเลยหลบไปสู้เลยให้สู้เฉิดสู้เฉิดสู้เฉิดไป
ช็อตหลบหลังบ้าน
ซ้ายซ้ายลงรถครับพี่พี่
อุ้มศพมาคนนึงดิอย่ามัวแต่เล่น
ของอุ้มไหมครับ
ไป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  ไป
เดี๋ยวแย่งกันเล่นถ้าสมมติมันลุกมาก็เข้าหลังหน้าหลังจบ
ไอ้ป้อง
มันตาย
หลังเลย
ปล่อยมีดเลยปล่อยมีดเลยพร
เออหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
มีดเลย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 เฮ้ยยิงปืนบนระบ้านให้หน่อย
ปืนล้มปืนล้มหมดปืนล้มหมด ล้ม
ไม่ลงเหรอ
บักปะ
ตัวบั๊กเหรอ
ล้มหมดล้มหมด
ลงเหรอ ไม่ลงเหรอหัวแตก
ล้มอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมัน
ไปเลยไปเลยไป
ไปไปมันไม่ออกไปมั้งเอาที่ได้เอาที่ได้เอาที่ได้เอาตู้เล็กเจอตู้เล็ก
ไปเลย
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยครับ
เออเมลเช็ค จี พี เอส เช็ค จี พี เอส คนนี้มีนะ
คนนี้ไม่มีพี่
เมลขับดิพี่กินข้าวไป
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.